สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่โนนสวรรค์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่โนนสวรรค์นะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ย้ำให้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะกามาเนาะค่ะคุณผู้ชมเข้า ตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขดับเนาะค่ะ ดับอยู่ดับแม่นเนาะค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ดับ ดับแม่นอีดีค่ะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่า ปูจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ แล้วก็เลขดับของปูจะให้ดับตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
สการครับปู
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะปู
เจริญพรอ่าครับผมทำบุญน้ำปูสาธุนะครับผม
เจริญ
งวดนี้แม่นแล้วท่านผู้ชม เก้าเจ็ดนะปูเนาะ นี่พี่น้อง
นี่
<laughs> ปูเน้นว่าเน้นให้สองคู่นะครับเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
ครับผม และเลขดับปูเนาะพี่น้องเนาะ
สามตัวทั้งมากบ่แม่นศูนย์มัน
ครับ
เก้า
โอ้เนาะปู นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ดับสนิทปูวาห้าห้าดับเก้าสามนี่ผู้ใดดังมาดับ สามตัวหกเก้าเจ็ด ครับผม โอ้มักแตะเลขดับนี่ละปู
เออ
ครับปูก็บอกผมอยู่ว่าหาหาผมมักหาหาปูว่าโอ้ยบอมา อืม
มันบ่มาดอก
บอมาปูว่า
ดับดับคือดับ
ดับคือดับ ครับ เป็นในปูได้บอกไผคนถึงนำบ่ปู
มันเขาบ่สนใจคือ มันมันสนใจก็ได้เครื่องค่าเขาก็บ่
<laughs> นี่ครับมาโค้งสุดท้ายมาให้ปูเน้นย้ำให้ปูก็เน้นว่าเก้าเจ็ดเด้อปูว่า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเท่านี้เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าสองคู อืม เนาะปู ได้ต้องงวดแล้วบ่ครับ
ตัวนี้คือที่นี่นี่เลย
เอาเขียนแล้วบ่ปู ครับเอางวด
อันนี้มันคิดผิด วันที่หนึ่งคือเก่า
เขียนวันที่ผิดค่ะ
วันที่ผิดปะปูเอาแก้สนิให้ใคร
นี่
เอฟ ซี ไปก่อนครับผม นะครับที่ อืม
เน้นแปดคือเก่าหั่นน่ะวิ่ง
ครับผม
เน้นแปดล่องสี่
เอาท่านผู้ชมเอาวันนี้ได้สามคู่บ่ปู
นี่
โอ้แปดสี่ปูคือให้เลขไม่ยากเนาะครับเด็กแปดสี่นี่ปู
นี่ก็นี่ดิตัวร่องมันดิ
ครับ
แปดห้า
ตัวร่องหาแปดกับสามแปดงามอยู่ปู อันนี้ชุดเก่า
บ่ตัวตัวตัวนี้ตัวเด่นนี่
หาแปดปูให้เป็นตัวเด่นเลย
หาแปดตัวเด่นบ่ปู
ค่ะ
แม่น สี่แปดสามแปดตัวร่อง
สี่แปดเป็นตัวร่อง อืมท่านผู้ชม นี่งวดเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวบอเถาจึงจะเขียนให้ไหมพี่น้อง อืมงวดนี้วิ่งแปดกับสี่ที่ปู
แปดกับสี่
ครับ แปดกับสี่นี่แล้วสนใจแต่ดับเอาดับดับปูงวดนี้คือดับเบิลเลยติปู
ดับเบิลเนี่ย
ดับเบิล
แม่น
อืม
ดับเบิลไร
นะครับ เลขวิ่งแปดกับสี่ นะครับผมอันนี้เลขติดสามสี่
สี่ห้าแปด
สามสี่ห้าแปด นะครับผม สามตัวสองแปดสี่หางเดียวบ่ปู
เอาอันนี้ใส่น้ำ
สองแปดห้า
สองแปดสี่สองแปดห้า
สองแปดสี่สองแปดห้านะครับปูว่าสองแปดสี่สองแปดห้า
แต่ตัวเด่นแปดห้า
ตัวเน้นเลยคือแปดห้า
แม่น
ครับผมแล้วก็สองตัวขึ้นเน้นตัวนี้ปู
อันนี้เขียนในไอ้ที่ที่มันร่องไว้ตัวเด่นเนี่ยเอาตัวนี้นี่กา
ตัวเด่นจะ
กาดอกจันให้อยู่
เอา ครับสองแปดห้านำบ่ปู
แม่น
ครับท่านผู้ชม เอา เอาครับ
มันนั่นนั่นมาเขาว่าเสียนนั่นออกมานะว่าสิส่งไปมันข่อยเฮ็ดบ่เป็นซุมหั่นน่ะ
อันใดปู
เจ้าส่งอัน พิเจอร์เข้ามาโลด
ไล่บ่ปูเอาไล่คือไล่ผมก็ไล่ปูมีอยู่ดิผม
ไลน์ก็ได้ มันดับตัว
บ่ครับเอา
มันนั่นนั่นข่อยเปลี่ยนอันนั้นใหม่เขาเขาไปอันนั้นใหม่เขาไปล้างข้อมูลข่อยออกหมด
เปลี่ยนไล่ใหม่บ่ ครับ อืม จังว่าโค้งสุดท้ายก็ได้ตัวใดโค้งสุดท้าย
ของสุดท้ายได้เก้าสิบเอ็ดนี่แหล้ว
โอ
เนี่ยฝันว่าได้จับกุ้งได้ตัวหนึ่ง
้ อืม ครับปู
ฝันเมื่อมื้อเลขสิออกซ้ำแม่
อืมมาปูเนาะ
ยามมื้อเช้าน่ะฝัน มันไปบอก พวกพวกเมียออกก็ว่าเก้าสิบเอ็ดเด้อ
ครับ
เนี่ยบ่มี ผู้ใดก็มาแต่ว่าได้ตั้งแต่เครื่องขาเครื่องขามันก็เลย
เก้าหนึ่งกันปูอีกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดกับกันเนี่ยครับผม
แม่น เขาได้ได้เครื่องขาโอ้ยอย่าซื้อเถอะสนุกบ่ขายบ่ซื้อ
อืม
ซื้อมันก็
เอาท่านผู้ชม
เสียความรู้สึกซื่อๆ
เดี๋ยวครับยัง add ไลน์ปูไว้ไหมนะครับผม ปู่โนนสวรรค์นะท่านผู้ชมเด้อ สิบหก ธันวาหกหกนะครับผมวิ่ง ครับวิ่งแปดกับสี่ ครับชุดนี้เป็นบนล่าง ครับเลขติด สามสี่ ห้าแปดอ๋อ กับแปดก็ได้ เลขติดสามสี่ห้าแปดนะครับผม สามตัวตัวนี้คือสองแปดห้าป่ะปู
สองแปดห้าสองแปดสี่
สองแปดห้า สองแปดสี่นะครับผม ตัวนี้คือเอาตัวเด่นขึ้นก่อนเลยผม ห้าแปดแปดห้า แล้วก็ สี่แปด แปดสี่ สามแปด แปดสามสามคู่เท่านั้นท่านผู้ชม ปูกับตัวให้นำนะครับดับสนิทบนล่าง ดับแม่นอีหลีนะท่านผู้ชมดับสนิทปู
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เจ็ดแปด แปดเจ็ด
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
เก้าเก้า หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์
ห้าสองสองสาม
ห้าสองสองห้า สองสาม สามสองเอาท่านผู้ชม ดับปูดับแม่นเด้อพี่น้องเด้อ แปดกับสี่ตัวใดเด่นปู
แปดกับสี่กับตัว
แปดเด่นให้อีก
ตัวเด่นกับเด่นแปด
โอ้ปูเด่นเลข
เน้นแปด
เลขติดสามสี่ห้าแปดนะท่านผู้ชมเด้อ
เน้นแปดตัวเก้า
เน้นสองแปดห้านี่บ่ปู
เน้น
ครับผมเน้นที่ ห้าแปดแปดห้าท่านผู้ชม ตัวเน้นปูเลย เนาะครับ เอาดับสนิทบนล่างผู้ใดเลขดับ ดับเบิ้ลนะครับงวดนี้ นะครับท่านผู้ชม
มันสิส่งท้ายลงก็เบิ้ลเนี่ยนะส่งท้ายปีเก่ามันมันตามจริงมันส่งท้ายได้ งวดนี้
ส่งท้ายที่ปู สาธุให้ได้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชค นะครับได้เงินกลับมาเที่ยวปีใหม่ได้อพี่น้องเด้อ นะครับเลขปูแค่สามคู่เท่านั้น ห้าแปดแปดห้าสี่แปดแปดสี่
ปีนี้ มันก็ได้ให้กันล่ะมีค่ารถกลับบ้านพร้อมพอแล้ว นี่
แม่นบ่ปู
แม่น
อ่าอันนี้งวดเก่าพี่น้องงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับผม เจ็ดเก้าของ ของปูปะของปูใส่ก็ได้นี่ ของปูเอาของปูบ่มีแปดห้า
บ่
ของปูบ่มีแปดห้าหาสองห้าแปดสองแปดห้า นี่ครับ ชุดเก่าชุดใหม่นี่ครับสามตัวสองแปดห้านะปูเนาะ
แม่น
สองแปดห้าสองห้าแปดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะปูเน้นห้าแปดแปดห้า นี่ครับดับสนิทปูครับ ดับแม่นอีหลี นะครับท่านผู้ชม
นับมาตั้งแต่ เดือน เมษาแต่ปีกาย
ครับ อืม
เพิ่งมาเพิ่งมาพ้อสูตรนี้เด้
กับปี เพิ่งมาพอสูตรนี่ปะปู
เฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งก็นะมันสิดับบ่มันก็ดับมาเรื่อย
อืม ครับผม อืม
แต่เดือนเมษาปีกาย
ครับ ดับสนิทเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสองสองห้าสองสามสามสอง นะครับชุดดับสนิท ครับ เน้นให้คักที่ในคู่เดียวปะปู
นี่แปดห้าห้าแปดเนี่ย
อืม แต่ว่ารออีกที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อเลขปูมาหลายชุดครึ่งงวดที่แล้วนี่
เอาโค้งสุดท้าย
นะครับผมงวดที่แล้วปูปูให้แค่นี้แปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแล้วก็มาเด่นให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
รอโค้งสุดท้ายมันนั่นน่ะ
แค่นั้น งวดที่แล้วนี่ครับผม งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมา ครับ โอ้ สาธุมาปูเนาะ แปดห้า หาลอตเตอรี่ไว้เลยท่านผู้ชมนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลย สี่แปดนี่ไม่ยากอยู่ปูแต่ว่าสามแปดมักอยู่ครับสามแปด
มันก็บ่แน่มันมันโดนและเด้สี่แปดนี่
มันโดนนี่เลยแหละปูสี่แปดเนี่ยครับอืมเน้นให้เม็ดเดียวเน้นให้คู่เดียวเลยพี่น้องเน้นให้คู่เดียว
เออ แปดห้าแปดเท่านั้นนะ
ครับ ห้าแปดแปดห้าท่านบอกปู
อืม
อืมบ่ได้
เห็นว่าในภายในสี่ตัวนี่มันมันสิมาอยู่สองตัว
ใส่ปูนี่เหล็ก
นี่แหละในเลขติดนี่แหละ
สามสี่แปดห้าโอ้ปูจับไม่หนีใส่กันเลยตัวนี้
แม่น ไปจับในนี่แหละ
สามสี่แปดห้าเนี่ย
ไอ้งวดว่าหันกับงวดที่แล้วเนี่ยมันมันก็มาอีหยังมันมาเจ็ดแปดบ่เจ็ดแปดกับ
นี่ครับงวดที่แล้ว
มันเก้านี่
งวดที่แล้วมา
เก้ามาก็จับใส่ให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่
นะครับเก้ามาเก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดมาด้วยกัน
เนี่ยมันมันก็ติดเลขเลขติดมันก็ติดนี่เจ็ดกับแปดแค่นั้น
ครับ
ช่วงแรกมาก็มาอันนั้นก็อีกก็มาเอาเก้ามาเพิ่มนี่ก็มันก็เป็นเจ็ดแปดกันเฮาสิซื้อมันก็ซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละ
ครับ
เลขมีมีแค่นั้น
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนี่นะครับผมปู่โนนสวรรค์นะครับผมจังมาหาปูอีกนะพี่น้องเนาะบอหลายคูบอหลายชุดเลขปูนะเลขดับนี่ก็ยังไม่พลาดนะครับผมเลขดับนี่ดับยูดับสนิทดับสนิทจริงๆคือปูเขียนไว้เลยดับสนิทบนล่างเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสองสองห้าสองสามสามสองไม่มาไม่มีให้เห็นครับเด่นเม็ดเดียวห้าแปดแปดห้าสามตัวสองแปดห้าสองห้าแปดได้ท่านผู้ชมเด้อห้าแปดแปดห้าสี่แปดแปดสี่
กับเลขอีหยังเลข
สามแปดแปดสาม
เมื่องวดงวดว่าเลขอีหยังเลขที่อาจารย์น็อตบ่
ครับผม
ที่มันดัง
เก้าสาม
เก้าสาม
ดับอยู่นะปูเนาะ
เก้าสามนี่ก็คือคือเก้าสามมันก็ยังอันนั้นอันว่าเก้าสามขันขันมามาเก้าหนึ่ง
ครับผมเอาครับ
แม่นว่าซั่น
ครับผม
ค่ะปู
มันก็มาเก้าหนึ่งอีหลี
กราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับผมพอกันคลิป
แม่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ